อธิบายจังหวัดในดีฟซีแลนด์ EP 1 จังหวัดแรกที่ผมจะมาอธิบายก็คือ กรุงโคลิเบียน จังหวัดกรุงโคลิเบียนก่อตั้งเมื่อปี 1234 จังหวัดกรุงโคลิเบียนมีประชากรทั้งหมด 500,000 คน จังหวัดกรุงโคลิเบียนเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมของประเทศดีฟซีแลนด์ จังหวัดกรุงโคลิเบียนมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าจังหวัดอื่นของดีฟซีแลนด์ กรุงโคลิเบียนมีทหารประจำการอยู่ 100,000 นาย และนี่คือธงชาติประจำจังหวัดของกรุงโคลิเบียน ใครที่ให้ผมอยากเล่าจังหวัดอื่นบ้าง กดไลค์มาด้วยนะครับ ผมขอร้อง คลิปนี้มีปัญหาหนักมากเลยครับ